สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูบีบีนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้รู้ความหมายนะคะว่าทศวรรษหมายถึงอะไร ศตวรรษหมายถึงอะไร และสหัสวรรษหมายถึงอะไร และสามคำนี้มันเกี่ยวข้องอย่างไรกับประวัติศาสตร์ของเรานะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
ความหมายช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ น้องๆ คะ น้องๆ รู้หรือไม่ว่า เวลามีความสำคัญอย่างไร เรื่องราวในแต่ละวันมีความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน การใช้คำบอกช่วงเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็เพื่อให้เรารู้ว่า เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเมื่อใด เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้น เรื่องใดเกิดก่อน เรื่องใดเกิดหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ย่อมมีผลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลัง เวลาจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา ในการศึกษาประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว ในการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ จึงต้องรู้ว่า เหตุการณ์นั้นๆ เกิดขึ้นเมื่อใด เพื่อลำดับเรื่องราวได้ถูกต้อง เข้าใจความสัมพันธ์ของเรื่องราว และเห็นถึงพัฒนาการหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผ่านไป ประวัติศาสตร์จึงมีความสัมพันธ์กับเวลา และเวลาจึงมีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การนับช่วงเวลาที่ใช้ในการเรียนประวัติศาสตร์กัน ไปติดตามกันเลยค่ะ เช้าวันนี้ที่บอร์ดประกาศของโรงเรียน มีการติดประกาศเรื่องงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เด็กนักเรียนต่างพากันมุงดูป้ายประกาศอย่างสนใจ
งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ เอ๊ะทศวรรษคืออะไรกันนะ
ที่ห้องเรียน ชั่วโมงประวัติศาสตร์
ครูครับ เมื่อเช้าผมเห็นป้ายประกาศเรื่องงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ในป้ายบอกว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ คำว่าทศวรรษคืออะไรครับครู
ทศวรรษเป็นคำที่ใช้บอกช่วงเวลาค่ะ เป็นคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากเลยค่ะวิน ก่อนที่ครูจะอธิบายถึงความหมายของทศวรรษ ครูขออธิบายถึงเรื่องการนับช่วงเวลาก่อนนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร การบอกเล่าเหตุการณ์จะมีคำที่ใช้ในการบอกช่วงเวลามากมาย ทั้งการบอกเวลาที่เฉพาะเจาะจง เช่น วันนี้ พรุ่งนี้ เมื่อวานนี้ ปีนี้ ปีหน้า ปีที่แล้ว หรือวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 ที่นักเรียนได้ทำการเลือกตั้งประธานนักเรียนกัน และกล่าวถึงช่วงเวลาแบบกว้างๆ ที่ไม่ระบุเวลาแน่นอน เช่น การบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ นอกจากการใช้พุทธศักราชหรือคริสตศักราชเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา1ปีแล้วสำหรับการนับช่วงเวลาที่ยาวนานจึงได้มีการกำหนดช่วงเวลาออกเป็น10ปี100ปี 1,000 ปีเรียกว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ
10 ปี ทศวรรษ 100 ปี ศตวรรษ 1,000 ปี สหัสวรรษ แล้วหมายความว่ายังไงครับ
ทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา10ปี การนับทศวรรษนิยมใช้บอกช่วงเวลาทางคริสตศักราชเป็นหลัก โดยนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วย0เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข9ตัวอย่างเช่น ทศวรรษที่20 นับตั้งแต่คริสตศักราช 2020 ไปจนถึงคริสตศักราช 2029 ดังนั้นทศวรรษ 2020 จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช 2020 ไปจนถึงคริสตศักราช 2029 แต่ในปัจจุบันนิยมใช้คำว่าทศวรรษในการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชด้วย เช่นคำกล่าวว่านักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในทศวรรษที่ 50 ประเทศไทยจะมีน้ำท่วม ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช 2550 ถึงพุทธศักราช 2559 มีใครจะถามเรื่องทศวรรษเพิ่มเติมไหมคะ เอาล่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว ป้ายงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่วินถามครู หมายความว่าอย่างไร
หมายถึงงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาครับ ผมจำได้ 100 ปี ศตวรรษ เพราะฉะนั้นศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา 100 ปีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก แต่การนับศตวรรษนั้นจะมีข้อแตกต่างจากการนับทศวรรษค่ะ การนับศตวรรษเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข1และสิ้นสุดที่100 การนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษนิยมใช้ทั้งการบอกช่วงเวลาทางพุทธศักราชและคริสตศักราช ศตวรรษของพุทธศักราชเราจะเรียกว่าพุทธศตวรรษ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปี เป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่100เป็นพุทธศตวรรษที่1เรามาลองนับช่วงเวลากัน เมื่อพุทธศตวรรษที่1หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช1ถึงพุทธศักราช100พุทธศตวรรษที่26หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช2501ถึงพุทธศักราช2600นักเรียนคะถ้าเราอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช3001ถึงพุทธศักราช3100เราจะนับช่วงเวลาเป็นพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะใครตอบได้บ้าง
ผมครับ พุทธศตวรรษที่31ครับ
เก่งมากค่ะโจ๊ก สำหรับศตวรรษของคริสตศักราชเราจะเรียกว่าคริสตศตวรรษ คือนับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่100เป็นคริสตศตวรรษที่1เมื่อคริสตศตวรรษที่1หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช1ถึงคริสตศักราช100คริสตศตวรรษที่21หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช2001ถึงคริสตศักราช2100ขณะนี้เราอยู่ในคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่คะคริสตศตวรรษที่21ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาการนับช่วงเวลาสหัสวรรษซึ่งหมายถึงช่วงเวลาในรอบ 1,000 ปีเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นด้วยเลข1ไปจนถึงปีที่ 1,000 เป็นสหัสวรรษที่1การนับช่วงเวลาสหัสวรรษของพุทธศักราชนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปีเป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่ 1,000 เรียกว่าสหัสวรรษที่1ของพุทธศักราชตัวอย่างเช่นสหัสวรรษที่1ของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช1ถึงพุทธศักราช 1000 สหัสวรรษที่2ของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 1001 ถึงพุทธศักราช 2000 โอ้โห ช่วงเวลาของสหัสวรรษนานจังค่ะครูตั้ง 1,000 ปี ใช่แล้วค่ะเมเราสามารถใช้คำต่างๆตามรอบช่วงเวลาในการนับของคำนั้นๆค่ะแล้วถ้าเป็นสหัสวรรษที่4ของพุทธศักราชเราจะนับช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชอะไรคะ หนูตอบได้ค่ะสหัสวรรษที่4ของพุทธศักราชคือเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 3001 ถึงพุทธศักราช 4000 ถูกไหมคะครู ถูกต้องจ้าเก่งมากค่ะ ต่อมาการนับช่วงเวลาสหัสวรรษของคริสตศักราช นับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่ 1,000 เรียกว่า สหัสวรรษที่1ของคริสตศักราช ตัวอย่างเช่น สหัสวรรษที่1ของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช1ถึงคริสตศักราช 1000 สหัสวรรษที่2ของคริสตศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช 1001 ถึงคริสตศักราช 2000 นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อครั้งที่เริ่มคริสตศักราชปี 2000 ที่ผ่านมา ทั่วโลกต่างร่วมกันเฉลิมฉลองสหัสวรรษที่2กันอย่างยิ่งใหญ่นับช่วงเวลากันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ค่ะคุณครู เมื่อน้องๆเข้าใจความหมายของการนับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันแล้ว ในคาบเรียนต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับคำเหล่านี้มากขึ้น ด้วยการหัดอ่านบทความหรือประกาศที่มีคำเหล่านี้กันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ วิดีโอเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การนับทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษค่ะ คำว่าวัดหมายถึงปีนะคะ ส่วนคำแรกค่ะคำว่าทศ หมายถึง10นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อทศวรรษคำนี้ก็หมายถึงเวลาในรอบ 10 ปี นะคะ ซึ่งเราจะนับ เริ่มต้นนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 0 เป็นปีแรกนะคะ และไปสิ้นสุดที่ 9 นะคะ ต่อไปค่ะคำที่2นะคะคำนี้อ่านว่าสัตตะนะคะ หมายถึงร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นศตวรรษก็หมายถึงเวลาในรอบ 100 ปีนะคะ โดยเราจะเริ่มนับจากปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข1นะคะ เป็นปีแรกของ ศตวรรษนะคะ จนถึงปีที่ 100 นะคะ ต่อไปค่ะสหัส สหัสหมายถึงพันนะคะ เมื่อรวมกับ คำว่าวัด สหัสวรรษก็หมายถึงเวลาในรอบ 1,000 ปีนะคะ โดย เราจะ เริ่มนับนะคะ ตั้งแต่ ปีที่ 1 ถึง 1,000 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ เรียนกันจบแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนในหนังสือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ